สมเด็จนางพญา นี่เนื้อทองคำ67พระพุทธนิมิต วัดนางเชิง นี่หลวงพ่อคูณนะในนวะ หลวงพ่อคูณเนื้อนวะ
ยังแป๊บนึง
ปี19
18กระสอบของรุ่นเขานี่ขายกระสอบ เป็น4,500
อันนี้แนวทองคำนะครับ สมโภช ปี47
จะสร้าง6 องค์
อ๋อ6 องค์ครับอาจารย์ สร้าง6 องค์ นี่หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า2466หลวงปู่สุข อันนี้หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันวัดพระญาติ
3,100
หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นหลวงพ่อจงนะ2485
2,700
หลวงพ่อจงนะครับ สมเด็จนางพญา สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ เรามากันที่ วัดหน้าพระเมรุนะครับ นี่เราถึงกันแล้วนะครับก็ใครที่ จะมาถอนคำสาบานนะสามารถ มาถอนคำสาบานได้ที่นี่นะครับนะเป็นความเชื่อ นะครับ นี่ที่ ใครหลายๆคน นะมีความเชื่อแล้วก็มาถอนคำสาบานกันนะครับผมสำหรับ ที่วัดนะครับผมนะวันนี้พาชมบรรยากาศ ที่วัดกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถ ของทางวัด สำหรับจุดนี้เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับทุกท่าน จะพาเข้าไปชมกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ
ใครที่มาถึงยังไม่ได้ไหว้พระเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาขอขมากรรมนะคะ
นี่ จุดบูชาวัตถุมงคลนะครับอยู่ตรงนี้เลย นะเดี๋ยวพาชมทีละรุ่นนะ ที่ตู้วัดนะอันนี้ราคาแปลไว้ นะไม่น่าจะใช่ราคาจริงนะครับเป็นขนาดบูชา นะครับทุกท่านนะนี่ขนาดบูชา สวยๆเลย พระพุทธนิมิตนะครับนะ ขนาดองค์ใหญ่นะเดี๋ยวมาดูทีละรุ่นเลยนะครับผม ก็เป็น ปี65นะครับผมนะ300 บาท พระพุทธนิมิตเนี่ย200 บาท ปี65แล้วก็เป็น พระพุทธนิมิตนะแต่ละเนื้อนะแต่ละเนื้อก็แตกต่างกันไป นะครับผมราคาก็200 บาท ถ้าเป็นทองแดงนะทองแดงก็200ทองเหลือง200 บาทนะครับ ส่วนพระพุทธนิมิตนี่ อันนี้150 บาท ปี67เป็นขนาดเล็กนะเม็ดแตงเนี่ยอันนี้ทองเหลือง150แล้วก็ทองแดง150อันนี้200อัปปาก้า200แล้วก็เป็นพระพุทธนิมิตนะครับ ปี67เหมือนกันนะ200 บาท อันนี้เนื้ออัปปาก้านะครับ300แล้วก็รุ่นสมโภช521 ปี ปี67 300 บาท เป็น100 องค์ อันนี้200น่าจะเนื้อตะกั่วหรือเปล่า นะปี67แล้วก็ 3K นะ 3K นะครับ 3K 300 เป็นขุนแผนรุ่นประวัติศาสตร์ปี 65 วัดหน้าพระเมรุ 1,500 ด้านบนเป็น หลังยันโสรส นี่500 บาท อันนี้เป็นปี 62 300 บาท ลอยองค์ นะครับพระพุทธนิมิตนี่200สมโภช507 ปี 200เนี่ยประการ300นี่ ด้านหน้าครับ ด้านหลัง150 บาท ยันอะไรพี่ ยันโสรส อ๋อยันโสรสยันดอกบัว ข้างก็เป็น พระพุทธนิมิตนะครับ นี่100 บาทปี 47 มีหลายเนื้อเลยนะครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นปี 53 ปี 53 พระพุทธนิมิต รุ่นสมโภช500 ปี ปี 47 100 บาท รุ่นสมโภช500 ปี 100 บาทปี 47 วันนี้ก็100 ปี 53 53นะครับแล้วก็ นี่100 ปี 53มีหลายรุ่นเลยทุกท่านนะครับ507 ปี ด้านนี้200 บาท อาจจะเห็นไม่ชัดนะทุกท่านนะ เป็นวัตถุมงคล อันนี้ขนาดตั้งหน้ารถ ขนาดตั้งหน้ารถ วัดหน้าพระเมรุ ตัวนี้เหมือนจะเป็นรุ่นเก่านะ 2,500 ปี 53 น่าจะเนื้อเงินนะครับ 507 ปี 2,500 ปี 35 ตอนนี้ 1,000 ตรงนี้ก็เป็นรุ่นเก่าๆ 507 ปี พิมพ์เจ้าสัวก็มี ไหล จะไหล 150 คำขอขมา นะขอขมาถอนคำสาบานนะครับก็จะมีใบ สำหรับขอขมากรรมนะครับ
นี่ครับตามดอจุดทูปไหว้พระด้านนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไป ชม บรรยากาศทางด้านบนกัน พระพุทธนิมิตร ที่วัดหน้าพระเมรุ
ไม่ซื้อรถที่เต็นท์นะคะแล้วทีนี้ให้วินคนทำ
นี่นะครับขึ้นมาบน พระอุโบสถนะก็ เข้าไปด้านในเลยนะครับ ก็เปิดเวลา 8.00 ปิดเวลา 17.00 ก็ข้างในก็มีพระพุทธรูปสำคัญนะครับอยู่ ภายในด้านในพระพุทธนิมิตรมงคลชัยสำริดนะครับ
ต้องลานนะ
โอ้สวยงามมาก พระพุทธนิมิตร วิชิตมารโมลี ศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ สำหรับ ยันนะปทุมมาศ จะอยู่ที่บริเวณ นี่ดวงตานะ อยู่ด้าน ดวงตาขององค์พระนะครับ ทางด้าน ถ้าเรามองจากข้างล่างก็ทางด้านนี้ ขวามือเรานะซ้ายมือองค์พระ แล้วก็มีจุด บูชาวัตถุมงคลนะอยู่ด้านนี้จุดหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวพาชม วัตถุมงคลนะทางด้านนี้กันหน่อย นะครับดูว่ามีรุ่นไหนบ้างเนาะ ตรงนี้ เป็นยันพระพุทธนิมิต อายุ521ปีนะครับสีทอง นะ100 บาท นี่นะ แล้วก็เป็นผืนอันนี้เป็นผืนละ200อันนี้ผืนเล็ก50 บาท อันนี้แขวนหน้ารถ100นะครับแล้วก็ทองทิพย์ มีเนื้อทองทิพย์200 251 ปีเอ้ย221 ปีนะ เนื้อทองแดง300เนื้อปากก้า ปี67อันนี้อลอย200อันนี้ก็ปี67เนื้อทองแดง อลอย150แล้วก็ทองเหลือง150อันนี้แผ่นทองนะ แผ่นทอง60 บาท แล้วก็เป็น หลังยันโสรส 2,000 บาท ปี67
พี่หน่อย
อันนี้500
พี่หน่อย
หลังยันโสรส พระนารายณ์ทรงครุฑ
4 3 4
ประทับพระราหู แล้วก็เป็นทองเหลือง
เหลืองเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย
แบบลอยองค์
เอ็ม
521 ปี
3 4 6
รุ่นสมปรารถนา
2 4 6 8
นี่เป็นรุ่นเก่า
แล้วหนึ่ง 200 คูณ 200
นะครับ มี 3,000 นะ 2,000 พร้อมเลี่ยม กระไหล่ทอง พร้อมเลี่ยมเลย 10,000 ปี 35
มาเวลเก่งมากเลยอ่ะ
มีหลายรุ่นนะนี่พิมพ์เจ้าสัว 2,000 ปี 35
มันเป็น ครับผมปี35เป็นพิธีใหญ่สุดของทางวัดครับ
ปี 35 อ๋อ
9 วัน 9 คืน
อืม
เกจิอาจารย์ก็เป็นยุคที่เขาเรียกกันรวยเพิ่มพูน
อ๋อครับ
พ่อรวยวัดตะโกพ่อเพิ่มป้อมแก้วพ่อพูนบ้านแพนพ่อแพรวัดพิกุลทองพ่อชื้อวัดยันเสนพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมปู่ทิมวัดพระขาวปู่หวนวัดพุทธไทยสวรรค์
อืม ครับ ปี 35นะ อันนี้ 8,000 วัดหน้าพระเมรุ ปี 35อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่า นางพญา 450 ปี อันนี้เนี่ยทองคำ ปี 67 พระพุทธนิมิตร หลวงพ่อสุข 2466 นี่หลวงพ่อคูณ
ความหมดเลย
หลวงพ่อจง หลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกัน อันนี้เป็นเนื้อ เงินนะครับ ปี 67เหมือนกัน ลงยา 2,500 องค์ละ 2,500 อันนี้เนื้อเงิน นะครับ สมเด็จนางพญา นี่เนื้อทองคำ67พระพุทธนิมิตร วัดนางเชิง นี่หลวงพ่อคูณนะในนวะ หลวงพ่อคูณในนวะ
ยังแป๊บนึง
ปี19
18ก็ตอบเป็นเรื่องเขาได้ขายไปสอบ 4,500
อันนี้แนวทองคำนะครับ สมโภช ปี47
จะสร้าง6องค์
อ๋อ6องค์ครับอาจารย์ สร้าง6องค์ มีหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า 2466หลวงปู่สุข อันนี้หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันวัดพระญาติ
3,100
หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นหลวงพ่อจงนะ2485
2,700
หลวงพ่อจงนะครับ สมเด็จนางพญา ก็เป็นบรรยากาศบริเวณจุดด้านในนะครับ ที่ วัดหน้าพระเมรุนะครับวัดหน้าพระเมรุ ราชิการามนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญพระองค์อินในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2รัชกาลที่10แห่งกรุงศรีอยุธยานะทรงสร้างเมื่อพ.ศ. 2046 ประทานนามว่า วัดพระเมรุราชิการามนะครับแต่ประชาชน ส่วนมากนิยมเรียกกันว่าวัดหน้าพระเมรุนะครับ วัดหน้าพระเมรุมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตอนหนึ่งว่าราวปีพ.ศ. 2106 พระเจ้าบุเรงนองและสมเด็จ พระมหาจักรพรรดิทรงทำสัญญาสงบศึก ที่วัดแห่งนี้ซึ่งได้ เจรจาสงบศึกกันได้สำเร็จ ในที่สุดนะครับผมและต่อมาเมื่อคราว สมเด็จพระอลองพญามาตีกรุงศรี เมื่อปีพ.ศ. 2303 พม่าได้เอาปืนใหญ่ นะครับมาตั้งที่วัด นี้นะครับ พระเจ้าอลองพญาทรงบัญชาการและ ทรงจุด ปืนใหญ่ด้วยองค์เองปืนใหญ่ที่ตั้งอยู่ได้แตกนะครับและ ต้องพระองค์บาดเจ็บสาหัสพอ รุ่งขึ้นพม่าเลิกทัพกลับไปทางเหนือ แต่ยังไม่พ้นแดนเมืองตากนะครับพระเจ้าอลองพญาก็สิ้นพระชนม์นะครับ พระพุทธนิมิตวิชิตมาร โมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ พระประธานในพระอุโบสถ หล่อด้วยทองสำริด ลงรักปิดทองปางมารวิชัยทรงเครื่อง พระมหากษัตริย์หน้าตักกว้าง9 ศอกเศษสูง6 เมตรเศษ เป็นพุทธรูป ทรงเครื่องใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งมีลักษณะงดงามและนามบ่งชัด ถึงพระลักษณะอันพิเศษ มี พระอภินิหารเป็นสรณะที่พึ่ง ที่เคารพสักการะอย่างยิ่งแก่โลกทั้งสาม เกิดปิติศรัทธาแก่ผู้ที่ได้เข้ามานมัสการเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง สาธุสาธุสาธุครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่วัดหน้าพระเมรุเนาะ ที่เราได้เข้ามา ชมกันยังบริเวณด้านในนะครับผม ก็สามารถตีฆ้องได้นะแต่ต้องตีเบาๆ3 ครั้งนะครับทุกท่านนะ นี่ ก็เป็นบรรยากาศที่ พาทุกท่านมารับชมกันที่หน้าวัดพระเมรุนะครับ ก็ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะก็พาทุกท่านมารับชมกัน นี่นะครับก็ประชาชนเยอะเลยนะครับสำหรับวัดนี้นะ ก็มาขอขมากรรมกันนะครับ
พี่เข้าซ้ายออกขวา เข้าขวาออกซ้าย อะไรเข้าขวาออกซ้าย เข้าซ้ายออกขวา ช่วยหนูเฮ้ยคนกูหน่อยได้ไหมคะ ขายได้กี่อันละ ขายได้500 เทียนมันหล่นไปด้วยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ ต้องขอฝาก FC ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านนะ วันนี้ก็มีโอกาสพาทุกท่านรับชม นะสำหรับที่ วัดหน้าพระเมรุนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่สวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ